บางครั้งการยื้อ มันไม่ได้แปลว่ารัก แต่มันแปลว่า กลัวเสีย บางครั้งเรายื้อคนคนหนึ่งไว้ ไม่ใช่เพราะเรายังรัก แต่เพราะเรายังกลัว กลัวจะเสียเขาไป กลัวจะไม่มีเขาอยู่ตรงนี้ กลัวจะต้องเริ่มต้นใหม่กับความว่างเปล่า แต่เธอรู้ไหม การยื้อไว้ ทั้งที่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว บางทีมันก็เหมือนกอดเงา เงาที่ไม่มีหัวใจ และยิ่งกอดแน่นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บเอง ความรักที่แท้จริง มันไม่ใช่การพยายามยื้อ แต่มันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อย เพราะบางคนเขาไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่กับเราไปตลอด แต่เกิดมาเพื่อสอนให้เรารู้จักรักตัวเองให้เป็น อย่ากลัวที่จะเสียคนอื่น จนลืมว่า เรากำลังเสียตัวเราเองอยู่ทุกวัน บางที การปล่อยมืออาจไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการฮีลใจ ให้เราได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง เพราะบางครั้ง การจบ มันก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการรักอีกครั้ง แต่คราวนี้ ขอให้เริ่มจากรักตัวเองก่อนนะ ฮีลใจ พื้นที่เล็กๆของหัวใจ ที่อยากให้เธอรู้ว่า เธอมีค่าเสมอ